ในที่สุดภาคใหม่ eFootball ก็มาสักทีนะครับทุกคน ภาคใหม่เนี่ยบอกเลยว่าภาพสวยขึ้นโคตรๆผมเลยจะขอประเดิมตัวแรกในภาคนี้เลย ฟานนิสเตอร์รอยซัดตุ้ม Phenomenal Finishing ซัดตุ้มโคตรมัน แล้วมาครับจังหวะนี้เรื่องเนลเมสซี่ยับส่งให้เดซิเล่ดูเอจังหวะนี้มาที่ฟานนิสเตอร์รอยผมจังหวะนี้แล้วมาฝากบอลมาที่อิเนต้าผมจังหวะนี้มาที่ซอนนะบิดเคอร์เลอร์พาส่งให้ฟานนิสเตอร์รอยซัดตุ้มแล้วมาดูกันที่ช็อตนี้ผมมาครับเดซิเล่ดูเอจังหวะนี้เลี้ยงไปแล้วเลี้ยงมาคนเดียวหลุดมาคนเดียวจังหวะนี้แล้วมาครับจังหวะนี้ไงครับเปิดมาให้ฟานิสมงตุ้มสวยจัดแล้วมาดูครับผมช็อตนี้บอลมาที่อิเนต้าแต่ว่าตัดบอลได้ผมจังหวะนี้แล้วจังหวะนี้บอลส่งไปฟานิสเตอร์รอยจังหวะนี้ fake shot มาซัดตุ้มแล้วมาดูจังหวะนี้ผมซอนฮึงมินนับส่งมาให้อิเนต้าจังหวะนี้แล้วไงครับ turn มาครับผมจังหวะนี้อิเนต้าแล้วมาครับส่งมาให้ฟานิสเตอร์รอยจังหวะนี้จังหวะนี้ซัดตุ้มผมบอกเลยตัวเนี้ยยิงไกลโคตรโกงครับผมไม่รู้ว่ามันจะคมไปไหนนะตัวนี้แล้วมาครับช็อตนี้มาโอ้โหทะลุมาสวยๆซัดตุ้มแล้วมาครับช็อตนี้ผมมาจังหวะนี้ฟานบุยเต้นเอาส่งติดซอนหนึ่งมินจังหวะนี้ส่งมาที่ฟานิสเตอร์รอยจังหวะนี้ไงครับจังหวะนี้ fake shot มาซัดตุ้มสวยจ้า แล้วมาดูครับผมช็อตนี้อิเนต้าส่งมาให้ฟานิสเตอร์รอยครับผมจังหวะนี้แล้วฟานิสเตอร์รอยเลี้ยงมาครับจังหวะนี้ยังไงแล้วจังหวะนี้โอ้โหเลี้ยงไปแล้วผมจังหวะนี้หลุดเดี่ยวมาคนเดียวจังหวะนี้เปิดมาโค้งๆให้ฟานิสเตอร์รอยของตุ้มมงอย่างตึงนึกว่ามี bullet header ครับช็อตนี้แล้วมาครับจังหวะนี้เดซิเล่ด้วยครับจังหวะนี้เอาแล้วส่งติดนะผมจังหวะนี้เอาจังหวะนี้ยังไงล่ะเอาจังหวะนี้ยังเอาจังหวะนี้เอาจังหวะนี้เอาจังหวะนี้ตุ้มแล้วมาครับช็อตนี้มาครับอิเนต้าจังหวะนี้ส่งมาให้ฟานิสเตอร์รอยจังหวะนี้ไง fake shot มาจังหวะนี้ซัดตุ้มบังไฟพญานาคจังหวะนี้โคตรตึงแล้วมาจังหวะนี้ฟานิสเตอร์รอยโอ้โห visionary pass ให้ซอนนึงมีจังหวะนี้ไงผมมาแล้วจังหวะนี้มาครับดับเบิลทัชปัดโค้งภาคเนี้ยเต็มสิบผมให้ เก้าจุดห้า แล้วกันทุกคนอีก ศูนย์จุดห้า เนี่ยหักออกเพราะว่ารู้สึกว่าแม่งก็ยังหน่วงเหมือนเดิมนะผมเกมแบบภาพสวยแค่ไหนแต่หน่วงเหมือนเดิมแบบนี้ก็ไม่เอานะที่จะจัดทองอย่าลืมอลาสกันนะครับทุกคนไปก่อนละสัตตู